สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้เจอกันดึกหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้งานเยอะนะงานเยอะงานเยอะนะครับผมนะใคร มีอะไรนะครับก็ฝากข้อความไว้แล้วกันเนาะนะครับผมนะเวลาไล่วงจรนี่ลูกค้านะ กรุณาเข้าใจด้วยนะครับผมนะจะ ไปรับสายวูบวาบจะไปนั่นไปนี่ไม่ได้นะครับนะ นะครับถ้าไม่จำเป็นลูกค้าก็จะโทรมานะครับผมนะ ใครที่ส่งของมาซ่อมเนี่ยนะครับผมนะ อย่าเพิ่งโทรมานะครับผมนะมันไม่ได้ซ่อมง่ายนะครับผมนะมันต้องไล่วงจรมันต้องเช็คนั่นเช็คนี่นะครับผมนะ ไม่ใช่มีมิเตอร์มี scope แล้วก็จับแล้วมันรู้อะไรเสียไม่เสียมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับแล้วก็มันต้องหาอะไรด้วยนะครับ มาวันนี้ก็ มีเวลาช่วง ดึกๆนะครับก็ อันโต้นะครับนะ AMX นะครับ140 FX นะครับผมนะ ก็ตัวนี้เอฟเฟกนะครับมาไม่ดังนะฮะเอฟเฟกไม่ดัง นะครับตอนนี้ก็แก้เอฟเฟกเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า มันมี volume บางตัวเสียด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองหาอะไรดูนะครับว่า มันจะมีขายไหมนะครับ เวลาหาอะไรเนี่ยลูกค้าพยายามเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่ว่าร้านขายอะไรมันจะมีอะไรทุกอย่างนะครับอันนี้ผมฝากไว้ให้คิดนะครับนะ ไม่ใช่ว่าร้านขายอะไรมันจะมีอะไรทุกอย่างทุกเบอร์แล้วผมก็ไม่ได้สต็อกของไว้นะครับนะสมัยนี้ไม่มีใครที่สต็อกของไว้นะครับนะนอกจากบางอย่างที่มันจำเป็นจริงๆเขาถึงจะซื้อเก็บไว้นะครับนะเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างมันใช้อะไรไม่เหมือนกันนะลูกค้านะกรุณาเข้าใจด้วยนะครับนะมันใช้อะไรไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้ใช้งานได้แล้วเดี๋ยวมา test กันเอฟเฟกนะครับแต่ เดี๋ยวจะหา volume มาเปลี่ยนอยู่เพราะว่า2 Channel 3 Channel นี้ นะครับ3 Channel นี้ volume อยากมีปัญหาอยู่นะครับผมนะ เพราะว่าเอฟเฟกก็มาแล้วนะครับแต่3จุดนี้ยังมีปัญหาอยู่เรื่อง volume นะครับยังคอกแคกแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ นะครับเดี๋ยวมาฟังเอฟเฟกกันนะครับผมนะ กรุณาเข้าใจด้วยนะครับผมนะไม่ว่าส่งอะไรมาซ่อมก็พยายามใจเย็นๆนะครับผมนะถ้ารีบจะซ่อมก็รีบส่งมานะครับผมตั้งแต่เนิ่นๆไม่ใช่ว่าวันไหนจะใช้งานแล้วค่อยส่งมานะครับผมนะ บางคนเอาที่อยู่ไปก็ไม่ส่งมานะครับผมนะ นะ มาฟังกันเอฟเฟกก็ประมาณนี้ฮะก็กดล็อกได้ไม่ได้นะครับผมนะ
ยังไม่ ได้ถึงหวานบาดุราต้องตา
อันนี้ตัดเอฟเฟกออกนะฮะเนี่ยตัดเอฟเฟกออกนะครับ
เพราะแม้ว่าถึงคิด
เนี่ย volume มันยังขอกแขกอยู่นะฮะ
หวาน
เห็นไหมใช้ได้แล้วเอฟเฟก
หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน
อยากได้อันไหนก็เลื่อนได้นะฮะ
หัวใจ เสียวสานหวานกิริยาหวานที่ตาแสนหวา ซาบซึ้งสวงมา ช่างหวานจับใจ
ผมเปิดใส่ตู้ลำโพงไอ้นั่นนะฮะตู้ลำโพงบ้านนะตู้ home theater นะฮะ ก็เช็คเปลี่ยนอะไรออกนิดหน่อยแล้วก็ เช็คเอฟเฟกต์มันมาแล้วครับผมแต่ว่า volume มันคอกแคกนะฮะ
น้ำแรงร่าง
นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ค่อยดีนะมันคอกแคกเยอะมากเลยเดี๋ยวผมต้องหาดูอะไรก่อนว่ามันจะมีไหม
หยุดหายใจ เมื่อได้จ้องตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แห่งแสงจันทราสบตายิ่งพา ไว้วันทำบุญร่วมชาติ จะขอตักบาตรร่วมขัน คงมีสักวัน
นะครับสำหรับเอฟเฟกหลายคนก็จะชอบถามว่าถ้าเอฟเฟกมันไม่ดังมันจะเป็นกับอะไรช่างเอ็กนะครับ มันมีหลายองค์ประกอบนะครับลูกค้านะเราต้องดูบอร์ดเอฟเฟกนะครับอย่างอันโต้เนี่ยนะฮะ อย่างอันโต้เนี่ยมันจะมีบอร์ดเอฟเฟกไม่ว่าจะอันโต้นะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันจะมีบอร์ดเอฟเฟกตรงนี้นะนี่ นะครับเห็นไหมนี่ นะครับ ก็จะมีบอร์ดมันไม่ค่อยชัดเนาะนะครับก็จะมีบอร์ดเอฟเฟกข้างล่างนะครับ ก็ราวๆนี้ครับผมเดี๋ยวต้อง ไปเช็คอีกทีนึงนะครับว่า มีอะไรไหมนะครับการซื้ออะไหล่ลูกค้าพยายามเข้าใจในส่วนของอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับว่า อะไหล่ volume อย่างเช่น volume ผมยกตัวอย่างเช่น volume นี่ เห็นไหมครับรูปลักษณ์ต่างกันไม่พอนะฮะรูปลักษณ์ต่างกันก็มีขาที่ต่างกันบางรุ่นก็จะมีหลายขาบางรุ่นก็จะขนาดเล็กนะครับบางรุ่นก็จะมีค่าไม่เหมือนกันเห็นไหมค่ามันบอกเห็นไหม อันนี้ 50K มันก็จะมีหลากหลายนะครับ บางร้านมันก็มีแต่ว่าค่ามันไม่ตรงนะครับหรือค่ามันน้อยกว่าเยอะมากกว่าเยอะอย่างนี้นะ มันก็ใส่แล้วมันก็จะ ไม่ smooth ไม่สมบูรณ์นะครับ อย่าง volume ตัวนี้จะมาใส่กับ mix ตัวนี้ไม่ได้ นะครับนะมันต้องเป็น volume ของมันเอง ลักษณะที่ลงบอร์ดของมันเองนะ ถ้าเป็น volume รุ่นใหม่แบบนี้หายากหายากไม่พอราคาแพงด้วย นะครับราคาแพง สมมุติว่าตัวละ30 บาทนะ ตัวละ30 บาท10ตัวมันก็300แล้วนะครับลูกค้า นะ300นะครับแล้วแต่ละค่าของ volume เนี่ยมันไม่เท่ากันในบัดนี้ นะมันค่าไม่เท่ากันบางร้านมีค่าแค่นี้นะครับมีค่าความต้านทานแค่นี้ความต้านทานที่เราต้องการมันไม่มีก็ต้องไปหาร้านอื่น นะครับบางทีเราก็พยายามหาร้านที่มันมีครบทุกอย่างเพราะอะไรครับเพราะค่าส่ง นะครับเวลาเขาขายของเนี่ยเขาขายเอาค่าส่ง60 บาทบ้าง80 บาทบ้างแล้วแต่ร้านบางร้านก็80 บาทนะส่งเล็กๆน้อยๆนะครับบางร้านก็ถ้าสั่งไม่ครบ300ก็ไม่ส่งให้นะครับ อย่าง volume 30 บาทเนาะนะแต่ว่าแพงอยู่นะ ก็แพงอยู่ประมาณ 30-35 แล้วแต่ร้านนะครับนี่10ตัวก็300นะครับ10ตัวก็300 20ตัวก็เท่าไหร่ล่ะ ก็600 1 2 3 4 5 6 7เนี่ยแถวหนึ่งก็7ตัว8ตัวเห็นไหม8ตัวเห็นไหมแถวหนึ่งนะแค่8ตัวละ แถวหนึ่งก็เกือบ300แล้วนะครับถอดยากด้วยเนี่ย บอร์ดรุ่นนี้ถอดยากมันไม่เหมือน power amp มันไม่เหมือนมิกเซอร์รุ่นเก่า นะครับมันถอดยาก มันแข็งแข็งตะกั่วมันแข็งแข็งนะครับผมนะ มันทำยาก นะแล้วก็การสั่งอะไรเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเราเท่าไหร่นะครับวันนี้มาบ่นหน่อย คือเราสั่งไปอย่างเงี้ยนะครับผมนะ เวลาเราพิมพ์ไปถามว่าตัวนี้มีไหมเนี่ยเขาก็ยังไม่ตอบเรานะเข้าใจไหมครับลูกค้านะกรุณาเข้าใจด้วยนะครับผมนะ ให้เข้าใจนะครับว่าร้านเขากว่าจะตอบว่ามีไม่มีบางทีวันหนึ่งเขาไม่ตอบเราด้วยซ้ำนะครับผมนะ วันหนึ่งแหละเขาไม่ตอบเราด้วยซ้ำเขาก็มีธุระของเขานั่นแหละร้านเขาก็ขายของของเขาอันนี้เราเข้าใจ นะครับผมนะ นะครับถ้าจะขับรถไปซื้อ นะครับในเมืองกาฬสินธุ์ในเมืองขอนแก่น ไม่มีครับผมนะมีแค่บางอย่างอย่างที่ผมพูดไงว่าแต่ละร้านมันก็มีแค่บางอย่างบางเบอร์มันไม่เหมือนกัน นะครับเหมือนค่า R นี่ R ความต้านทานเนี่ย เราอยากได้ค่า ประมาณนี้ มันก็ไม่มี นะครับเราอยากได้ค่าแบบนี้วัตต์เท่านี้มันก็ไม่มี นะครับเราก็ต้องหาค่าที่ใกล้เคียง มาต่ออนุกรมหรืออะไรขนานอะไรกันก็ว่ากันไป แล้วก็มาใส่ นะครับถามว่าเนี่ยสมมุติว่า R ตัวนี้เนาะ อันนี้ตัวละ5บาท3บาทหรือ6บาทแล้วแต่ร้านเนี่ย R แบบเนี้ย สมมติว่า R แค่ตัวนี้เสียนะครับผมนะสมมติว่า5บาทนะ R แค่ตัวนี้เสียผมไปสั่งเนี่ยเขาไม่ส่งให้นะเนี่ย เข้าใจไหม เขาไม่ส่งให้นะบางร้านนะ เข้าใจไหมครับ สั่งมาตัวเดียวนะครับค่าส่งก็60บาท80บาทเข้าใจไหมครับนี่ สั่งมาตัวเดียวบางร้านเขาไม่ส่งให้นะเขาก็เกียดแพ็คมันน้อย เข้าใจไหมครับถ้าจะซื้อมาเยอะก็ไม่รู้จะไปใส่อะไรเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างนะมันใส่ค่าไม่เหมือนกันมันใส่ค่าแตกต่างกัน มันใส่วัตต์แตกต่างกันมันมีตัวใหญ่ตัวเล็กเข้าใจไหมครับ นะครับผมนะกรุณาเข้าใจด้วยนะครับผมนะใครที่ส่งของมาซ่อมเนี่ย กรุณาเข้าใจนะครับว่าอะไรมันหายากนะครับผมก็รอเขาตอบเหมือนกันตอบแชทเหมือนกันว่า ของเนี่ยมันมีหรือเปล่านะครับ มันมีไหม ถ้ามีส่งให้ได้ไหมอะไรประมาณนั้น นะครับ ถ้าไม่มีก็หาร้านอื่นหรือถ้าไม่มีก็ต้องหาวิธีแก้ไขหรือดัดแปลงหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อจะแก้ปัญหางานให้มันได้นะครับ ถ้ามันมีอะไรนี่ง่ายๆนี่ถ้ามันมีอะไรทุกอย่างอย่างที่เราต้องการเนี่ยสมมุติว่า มิกตัวนี้ ถ้าเราหาร้านอะไรมันมีของทุกอย่างใน mix ตัวเนี้ย มันง่ายไปซื้อมาเปลี่ยนเลยมันง่ายมันจบ แต่มันไม่มีนี่สิบางร้านเนี่ยบางร้านเขาก็มาไม่เอามาขายทำไมเขาถึงไม่เอามาขายบางอย่างมันเลิกผลิตแล้ว บางอย่างมันแพงมันไม่ค่อยได้ขายเขาก็เลยไม่ขายคุณเข้าใจไหม นะครับ ให้เข้าใจด้วยนะครับนี่ นะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆแต่มันก็ง่ายบางอย่างเข้าใจไหมครับนะ บางอย่างมันก็ง่ายงานซ่อมเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ว่าจะอะไรก็ง่ายไปหมดไม่ใช่ครับผมบางอย่างก็มีปัญหาเหมือนกันซ่อมเสร็จเอ้าเจออาการใหม่ อย่างเงี้ยนะครับผมนะ นะครับ ซ่อมไม่ได้ก็ต้องไปซ่อมตัวใหม่นะครับจะมาหมกมุ่นตัวเดียวไม่ได้นะครับผมนะ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องพักสมองก่อนนะครับไปซ่อมตัวอื่นก่อนนะครับผมนะ มันไม่เหมือนเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเครื่องหลวม ยกอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันใช้งานได้เลยนะครับผมนะ แต่เนี่ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ถึงแม้ว่ามันเสียเนี่ยลูกค้าถอดอะไรทุกตัวออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปเนี่ยมันก็ยังเสียอยู่นะครับผมนะเข้าใจไหมแล้วก็อะไรที่หามามันจะหาได้ไหมล่ะค่าตรงตัวเดิมมาใส่ได้ไหม นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดได power amp นะครับผมนะ มันเป็นอย่างนั้น บางทีก็ซ่อมยากเนี่ยอย่างบอร์ดไดแบบเนี้ยอันนี้ยังพอซ่อมง่ายนะครับยังพอซ่อมง่าย เนี่ยอันนี้บอร์ดได power amp นะพอซ่อมง่ายนะครับ แต่บอร์ดไดแบบเนี้ยเนี่ยถ้าเป็นบอร์ดได class H แบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหมซ่อมยากไหมเห็นไหมมีชิปมีวงจรเล็กๆอยู่ข้างในเห็นไหม เป็นปริ้นสองหน้าด้วย นะครับ ถามว่าถ้าซ่อมจริงๆอ่ะซ่อมได้ไหม ได้ครับใช้เวลานานบางงานนะใช้เวลานานมากบางงานก็ใช้เวลาแป๊บเดียวบางงานก็ใช้เวลานานบางงานก็หาไม่ได้จริงๆหาตัวเสียไม่ได้เพราะว่ามันดีหมดเข้าใจไหมครับลูกค้านะเวลาของมันพังเนี่ย power amp พัง mixer พังหรืออะไรพังเนี่ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ ไม่ใช่ว่าเวลามันเสียนะ มันจะวัดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับลูกค้าเข็มมิเตอร์มันไม่ขึ้นไม่ใช่นะมันไม่เป็นอย่างนั้นนะสำหรับงานซ่อมเนี่ยนะครับผมนะ อะไรบางตัววัดขึ้นหรือว่ามีค่าเท่าเดิมใช้ได้ แต่มันมีปัญหาเฉย สรุปเราก็ต้องเปลี่ยนลองดูนะครับเปลี่ยนลองดูถึงจะรู้นะ อย่างทรานซิสเตอร์เนี่ย ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆในวงจรแบบนี้เนี่ยนี่ เห็นไหมเนี่ยดำๆเนี่ยเล็กๆเนี่ย วัดไม่เสีย แต่ต้องเปลี่ยนดูอ่ะแต่ต้องเปลี่ยนดู ถึงจะรู้นะถ้าไปไม่สุดถ้าไปสุดๆแล้วมันหาไม่ได้อะต้องลองเปลี่ยนดูเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ย วัดอะไรก็มาหมดเนี่ย ขึ้นหมดเนี่ยคาดขึ้นหมดเนี่ยแต่ว่ามันที่ก็มีหลายเบอร์ทีนี้นะใครจะไปสต็อกไว้ล่ะเข้าใจไหม นะครับมันก็สต็อกแค่เบอร์ที่ได้ใช้นะครับส่วนมากผมไม่ค่อยสต็อกหรอกพวกนี้ผมสต็อกแค่ตัวต้านทานอะไรประมาณนั้น เพราะว่าอะไรจะมาสต็อกได้ไงมันต้องหลายเบอร์นะครับบางคนบอกว่าสต็อกเบอร์แทนก็ได้ มันก็สต็อกได้อยู่แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆในตัวเล็กๆแบบเนี้ย ซื้อมาไว้ 200-300ก็หลายอย่างหลายแนวก็ดองกันไปก็เป็นหมื่น 20,000 30,000นะอะไรเป็นแสนก็มีบางคน นะครับ ทีนี้เอาไปขายให้ใครได้ไหมล่ะทีนี้ ซื้อมาแล้วมาขายต่อไม่ได้เลยไม่เหมือนทองนะครับผมนะ เข้าใจไปด้วยนะนี่มาบ่นในคลิปนี้ นะใครที่ส่งของมาซ่อมเนี่ยรอก่อนนะครับรอก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนี่ ก็เช็คให้นะครับเช็คให้ นะครับ มันใช้ได้เนี่ยตัวนี้ใช้ได้แล้วแต่ว่ามันก็ยังมี volume อะไรอยู่นะครับทีนี้นะครับผมก็จะเช็คในการซ่อมเนี่ยผมจะเช็คเบื้องต้นก่อนแล้วก็จะแจ้งราคาลูกค้าลูกค้าซ่อมก็ซ่อมลูกค้าไม่ซ่อมก็ไม่ซ่อม นะครับนะแต่ผมต้องแก้อาคารเบื้องต้นให้มันได้พอรู้ก่อนว่ามันจะประมาณเท่าไหร่ ทีนี้ผมไม่รู้เนี่ยว่า volume มันจะมีขายไหม นะครับว่าจะมีขายไหมนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่ถึงจะแจ้งลูกค้าได้นะครับ นะ วันนี้ก็เชื่อมเหล็กทั้งวันเลยนะครับนะเชื่อมเหล็กนะช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับงานเครื่องเสียงก็มีนะครับอย่างอื่นก็มีนะครับแต่ก็พยายามทำให้เคลียร์ให้นั่นแหละ นะครับสำหรับงานซ่อมนะครับนานๆผมก็ได้ลงนะฮะงานซ่อมไม่ค่อยได้มีเวลาที่มาถ่ายหรอกเวลาซ่อมไปก็ส่งให้ลูกค้าไป นะครับเอฟเฟกไม่ดังเช็คบอร์ดเอฟเฟกมีปัญหาไหมไฟเข้าไหมบอร์ดทำงานปกติไหม นะครับ ต่อมาเช็คอะไรเช็คว่าสัญญาณที่มาจากเอฟเฟกเนี่ยมันมาเข้า วงจรไหมแต่ละ channel เนี่ยมันมาเข้าไหม ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยมันไม่เข้าเพราะอะไรนะครับ บางคนไล่วงจรไม่เป็นโทรมาถาม เอาไปหาช่างเถอะผมว่านะถ้าทำไม่เป็นนะครับ นะบางคนเปลี่ยน volume เนี่ย เปลี่ยน volume เนี่ย เวลาบัตรกีเข้าบัตรกีออกยังไม่รู้เลยว่าต้องให้ขาแต่ละขามันติดกันไหมอย่างเงี้ยยังไม่รู้เลยผมว่าไม่ต้องไปทำหรอกนะครับถ้าไม่รู้นะครับ ถ้าไม่รู้ผมว่าไม่ต้องไปทำนะครับผมนะ ให้ช่างเขาทำก็ได้หรือถ้าท่านนะครับทุกวันนี้มันเรียนรู้จาก YouTube กันได้นะครับท่านไปเรียนรู้ใน YouTube ก่อนก็ได้นะครับให้เข้าใจ นะครับเนี่ยแค่บัตรกีขา volume เนี่ยยังโทรมาถามผมว่า เวลาบัตรกีเนี่ยให้ขามันติดกันหรือไม่ติดกันเนี่ยนะครับผมนะยังดูลายวงจรไม่เป็นเลยนะครับคือการไล่วงจรไม่ต้องไปไล่อะไรมากมายเนี่ยท่านดูลายเห็นไหมเนี่ย ลายวงจรเนี่ยลายมันก็เหมือนสายไฟจิ้มไปใส่จุดนั้นจุดนี้ไปจิ้มใส่กันนั่นแหละนะครับไม่มีอะไร นะท่านต้องดูให้เป็นก่อนเนี่ยแค่นี้น่ะนะ เวลาจะไปบัดกรีก็ต้องดูว่ามันเป็นลายคนละลายไหมนี่จะบัดกรีติดกันไม่ติดกันนี่ต้องเขี่ยออกไหม นะครับผมนะเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยประมาณเนี้ยยังจะไปซ่อมนะแม่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเด้ แล้วอีกประเภทหนึ่งโทรมานะครับผมนะถาม ว่าอาการเสียมันเกิดจากอะไรนะครับโอ้ยนะครับใครจะไปตอบได้เนาะ อย่าง mix ตัวนี้เนี่ย เอฟเฟกต์อ่ะมันไม่ดังนะครับผมก็เลยบอกลูกค้าว่าอาจจะเป็นที่บอร์ดไดหรือว่าชิปในบอร์ดไดเนี่ยมันเสีย นะครับนะผมก็บอกว่าแค่นั้นนะครับจะให้ไปฟันธงเลยว่ามันเป็นเพราะตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันยากนะครับนะ มันยากถามว่าฟันธงได้ไหมฟันธงได้ครับแต่ว่า มันจะฟันธงถูกไหมล่ะนะครับอาจจะสุย นะครับ อาจจะหลุยนะครับประมาณนั้นแหละ นะครับเพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันรื้อไปซ่อมไปมันก็เจอไปนั่นแหละนะครับผมนะ แต่ถ้าบางอาการที่เรา เคยซ่อมหรือว่าเรารู้เนี่ยนะครับผมนะเราก็จะรู้ได้เลยนะครับ เหมือนขยายหน้าลายเนี่ยเสียงบี้บางคนก็ไปบอกว่าไปเปลี่ยนอาเกือกม้าสิ ก็ไปเปลี่ยนดูบางตัวมันก็ไม่หายนะไปเปลี่ยนอาเกือกม้าไป fix ค่า R ลงไปมันก็ไม่หายถ้าเป็นเสียงบี้นะ เห็นไหมมันเป็นอาการเดียวกันแต่ว่ามันก็แก้ไม่หายทั้งที่ทฤษฎีเขาบอกว่าทั้งที่คนอื่นเขาสอนว่า power amp หน้าลายถ้ามันบี้ก็ไปเปลี่ยน R เกือกม้าสิไป fix R เกือกม้าค่าเท่านั้นเท่านี้ก็ใส่ลงไปเห็นไหม แต่ว่าบางตัวมันก็ไม่หายเสียงบี้นะเห็นไหมมันก็ อาการเดียวกันแต่มันก็แตกแขนงไปหลายอย่าง นะครับไม่ใช่ว่ามันจะง่ายนะครับจบนะครับมันก็แล้วแต่อย่างแต่อันเหมือนกัน นะครับสำหรับงานซ่อมนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ใช้งานนะครับ ได้นะครับแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะรอหาอะไรดูนะครับผมนะนี่
ที่หวานยังไม่ ได้ถึงหวานบาดุรา ต้องตาติดถึง
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ชิปแล้วก็บอร์ดเนี่ยมันหลวมไหมลองย้ำลองทำความสะอาดดู นะครับ volume นี่ถ้ามันคอกแคกเนี่ย ถ้ามันคอกแคกแล้วหมุนแล้วความถี่มันเปลี่ยนนี่ไม่ต้องไปฉีดน้ำยาอะไรมันหรอกใช้ไปเลย เข้าใจไหมถ้าไปฉีดนี่ มันจะเสีย ยิ่งจะหมุนแล้วมันหมุนได้อะแต่ว่ามันความถี่ความต้านทานมันไม่เปลี่ยนไปเนี่ยเข้าใจไหมครับนะ ก็จะประมาณนี้แหละ นะก็เลยอยากให้นะครับรู้ไว้นะครับว่าเรื่องงานซ่อมเรื่องอะไรนี่ นะครับ มันจะเอาแบบทันใจไม่ได้เด้ นะทุกอย่างเขาก็ต้องใช้นะครับบางงานก็ง่ายบางงานก็ยากไม่ได้เครื่องนี้ก็ไปเครื่องอื่น นะครับเครื่องนี้ก็ต้องรอไว้มีเวลาค่อยมานั่งเช็คนะครับผมนะบางวันนะสมมุติว่าถ้ามีเครื่องนึงเนี่ยซ่อมไม่ได้เนี่ยนั่งอยู่5วันมันก็ไม่ได้นะครับลูกค้านะ ต้องไปเครื่องอื่นไปเช็คเครื่องอื่นดู นะครับก่อนซ่อมเครื่องอื่นออกก่อนนะครับมันเป็นอย่างนั้น นะครับนะ บางตัวมันก็หาจุดเสียยากนะครับ ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งจะมานั่งเอา 4-5 เครื่องอย่างเงี้ย มันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก power amp อะไรมันก็ง่ายหน่อย พวกนั้นน่ะพังมันก็เปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนอะไรไปเลยมันก็ง่าย แต่ถ้าเป็นอาการจุกจิกเล็กๆน้อยๆนี่ มันจะแก้ยากหน่อย เพราะว่ามันต้องหาดูอะไรเสีย ตัวเล็กๆนี่ยิ่งหายากนะครับผมนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ mix เอฟเฟกนะครับไม่ดังนะฮะก็สามารถ
น้ำเพลงรัก
ทดสอบได้นะฮะทดสอบหรือว่าแก้ไขตัววงจรเอฟเฟกได้นะครับผมนะ ถ้าจะไปบอกว่าทำอะไรบ้างโอ้ยมันยากมันจะไปบอกอะไรย้ำบอร์ดแล้วก็คุณต้องเช็คไฟมาเลี้ยงวงจรไหมนะครับเช็คไฟว่าเช็คสัญญาณว่าสัญญาณมันออกจากไหมเช็คยังไงล่ะมันก็มีหลายขาก็ต้องไปไล่ดูว่ามันสัญญาณออกขาไหนไฟเข้าขาไหนนะครับมันต้องไปไล่นะครับผมนะต้องไล่ดูนะครับถ้าจะมาถามผมว่าออกขาไหนล่ะนะครับสัญญาณโอ้มันจำไม่ได้หรอกครับลูกค้านะครับไม่ใครจำได้หรอกพอได้เจอหน้างานมันก็ใส่มันก็หาหาหามันก็เจอนะครับผมนะเราไม่ได้จดไว้มันไม่ได้ทำบ่อยขนาดนั้นพวกนี้นะครับผมนะนานๆมีมาทีเอฟเฟกนะครับผม